สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องสุกูสุคนนะครับผม พบกับบ่าวนอนนา ชาแนลนะครับ เข้ามาไปเนาะ FC ตอนนี้กำลังเบิ่งออเดอร์อยู่ครับ เบิ่งออเดอร์กับ เดี๋ยวปริ้นอันนี้ก่อน ปริ้นเอกสาร เฮ็ดงานให้บอสก่อนสวัสดีครับ สวัสดีคุณบรรจงนะครับ เข้ามาก่อนเพื่อนเลย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อัปเดตก่อสร้างเนาะครับเนาะ ไปฮอดไสแล้วงานเฮา งานเราไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ ฟ้าครึ้มจักหน่อยครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เข้ามาก่อนครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวนอนนาในเด้อครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ไปที่กดไลค์กดแชร์และขอบพระคุณหลายๆครับ งานก็ต้องปิ้น ตอนนี้ บอสก็น่าจะพักผ่อนเนาะครับบ่ทันได้ตื่น บอสยังไม่ตื่น ไปพี่น้องนี่พาไปเบิ่ง บรรยากาศด้านนอกพี่น้อง ปุ๊บ ตอนนี้ สั่งครับกำลัง ขึ้นรูปโดมเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะครับตอนนี้ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้ขึ้นโครงร่างแล้วเนาะครับขึ้นโครงร่างแล้ว คอเจ็บเป็นไร โอ้ ไอ้นี่ครับพี่น้องไอ้ แมง แข้งไอ้แมงแคงบักคอมันไอ้เหี่ยวใส่มันก็เลยเป็นแผลครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มเซาแล้วล่ะ โดม เดี๋ยวพาไปบางอย่างเบิ่งด้านหลังครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคน ก็ เดี๋ยว กำแพงนะครับกำแพงตอนนี้ก็ แล้วฮอดนี่แล้วล่ะครับสุดแล้ว กำแพงคือสุดแล้ว สุดแล้วล่ะกำแพงครับพี่น้อง แล้วก็ ด้านโดม บ้านก็ก่อสร้างเฮ็ดหลาย โดมก็ขึ้นรูปขึ้นร่างครับตอนนี้ ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างนะครับผม ขึ้นโครงขึ้นหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มขึ้นโครงก็สิเหลือบาดนี้หลังคาเนาะครับ ใส่คานใส่หลังคาก็สิใกล้แล้วครับ คืบหน้าไปได้หลายเติบอยู่ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งอันนี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับพี่น้อง มาเบิ่งหม้องนี้ก่อน ไอ้กำแพงก็สิฮอดนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าต่อไปนี่มันก็เฮ็ดบ่ทันได้ได้ เพราะว่ามันก็ยังหล่มอยู่ ถ้าให้ดินมันแน่นจักหน่อยจั่งสิใส่ฐานได้นะครับ แต่ว่าหม้องนี้มันไอ้ที่มันโค้งๆจั่งซี้มันเป็นตามอันนี้เนาะครับเนาะ เป็นตามหลักแล้วก็เป็นตามดิน มันก็เลยต้องโค้งจั่งซี้ครับ ก็ใช้การได้อยู่ก็บ่เป็นหยังครับ อย่างน้อยก็แข็งแรงทนทาน สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อครับผมพบกับบ่าวนอนนา ชาแนล เนาะ สวัสดีอีกรอบสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ครับผม เพราะว่าเห็นเพิ่นโป่งแล้ว น่าจะโป่งแล้วครับ ฝั่งที่น้ำมันไหลลงนะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งไอ้เพิ่นเฮ็ดนาแล้วบ่ บ่ทันเฮ็ดดอก คิดว่าอ๋อ เพิ่นหว่านข้าวแล้วทางพู้น ทางพู้นเพิ่นหว่านข้าวแล้วพี่น้อง ฝั่งโน้นเพิ่นหว่านข้าวแล้วเนาะ หว่านข้าวแล้ว ฝั่งโน้นหว่านข้าวแล้ว คลื่นบ่ค่อยดีจักหน่อย โอ้ น้ำท่วมน้ำเต็ม บรรยากาศรอบๆ โอ้ คักคักคัก อากาศคัก ขุนโดมพี่น้องเห็นบ่ เลี้ยวไปแต่นี่ก็เห็นหลังคาสูงคักบ่พี่น้อง วิวตั้งแต่ไกลเด่น วิวไกลเลยครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดขึ้นโครงหลังคานะครับ ขึ้นโครงหลังคาสำหรับโดมเรา ก็พอขึ้นโครงใหญ่ปะโถพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างเติบเว้ย บัดนี้ก็สิใส่คานตัวนี้แล้วก็สิใส่หลังคาเนาะครับบัดนี้ จวดจ้าด ใส่รถเครนครับ ยก เพราะว่าหนักสูง ต้องใช้รถเครนในการยก ใช้รถเครนในการยก ครับพี่น้อง โค้งจักหน่อยครับ กำแพงเราโค้งจักหน่อย แต่ก็โอเค บ่เป็นหยัง ทางบ้านเพิ่นก็เฮ็ดลายเฮ็ดเซาะลาย ฉาบหอมแล้วนะครับ ตอนนี้ เล่นลายอยู่ เล่นลายเฮ็ดลายอยู่ สุดยอดกำแพง แต่ฮอดนี้ก็ถือว่าดีเติบแล้วถ้า บัดนี้ก็สิท่าให้ดินทางนี้มันแข็งโตเนาะครับเนาะ บ่ทรุดลงก็จั่งสิได้เริ่มก่อสร้างต่อ อันนี้ก็ รถเครนใช้รถเครนยกครับ เพราะว่า มัน หนักและใหญ่ซะเหลือเกิน สวัสดีคนดู125ท่านนะครับ พี่น้องขึ้นแล้ว เครนเรา ใหญ่เลยเนาะพี่น้องกว้างเติบเนาะเวทีแต่ว่า ก็สั้นอยู่แต่ว่าก็สิ ใช้ได้ คักเติบอยู่ ใช้งานได้ดีดอกคิดว่า ก็หนึ่งในการ เรามีโดมเป็นของเจ้าของอยู่นี่ก็คือ การที่สิ บ่ต้องขนของบ่ต้องย้านของเปียกเนาะพี่น้อง เพราะว่า ของพวกชุดพวกหยังเนี่ยการเคลื่อนย้ายการหยังเราก็เก็บไว้ในออฟฟิศได้เนาะครับเนาะการแต่งตัวก็สิง่ายขึ้นสวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อครับผม เป็นใดน้อเมื่อคืนนี้ โดมบ่ได้ โค้งบ่บ่ครับผมเป็นโดมตรงครับ บ่น่าสิโค้งนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าเห็นทรงนี่ สิ slope สิเอียงมาทางนี้ครับ สิเอียงมาทางนี้ แคงมาทางนี้นะพี่น้อง ฝั่งนี้สิสูงกว่าฝั่งนี้สิต่ำกว่านะพี่น้อง เบิ่งทรง เป็นบ่แม่นโดมโค้งครับเป็นโดมตรงๆเป็นคือจั่งแบบเพิงอะนะครับเป็นเพิงแหงน คิดว่าสิเป็นทรงนั้นล่ะพี่น้อง เป็นโดมตรง ช่างก็เชื่อมอยู่ พอขึ้นเสาบ่ปานใดพี่น้องพอขึ้นโครงขึ้นนี่แล้วใหญ่เติบกว้างเติบติดหลังคาคือสิคักกว่านี้แล้วก็ ไอ้ห้องแพ็กของก็สิ ไป ฝนบ่สาดนำเดะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่เนาะครับทีมงานมื้อนี้รู้สึกว่าสิมีงานต่อเนาะครับมื้อนี้ ฝั่งนี้สิชันกว่าครับน้ำสิสโลปลงมาทางนี้ อันนี้ก็น่า ทางรินก็น่าสิมาจากทางนี้ครับ ทางนี้ ใหญ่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  จ๊าบขนาด มื้อวานก็บ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะก็ ติดภารกิจนะครับมื้อวานนี้พา แม่เฒ่าเพิ่นไปหาหมออยู่กาฬสินธุ์เนาะครับเนาะอยู่ยางตลาด ก็เลย บ่ได้เข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปถ่ายมุมสูง เขาบ่ถ่ายมุมเตี้ยเด้ โอ้ยมุมสูง วิวมุมสูงพี่น้องวิวมุมสูง แถวทาง บ้านพัก ถ่ายวิวมุมสูงพี่น้อง ค่อยปีนกำแพงนี่ ปีนกำแพงพี่น้อง บ่ซื่อปานใดเว้ยกำแพง ปรับตาม หลักเขตแดนเนาะพี่น้อง หม้องนี้ดินมันเป็นโค้งๆเข้าจั่งใดบุนี่ อันนี้ก็บ้านครับ ต่อเติมบ้าน เฮ็ดลายลวดลาย บ้านบอด อันนี้ก็1 2 3 4อีก4เส้น4เส้นนะคือสิห้าหลักบัดนั้นนี่คือมี4อัน หรือว่าห้าโอ้ห้าอันใต้ครับ ห้าอันใต้มันทับกันอยู่ เหลืออีก5เส้นนะครับเนาะ โค้ง สวัสดีครับสวัสดี กำแพง เบิ่งกำแพงบ่นาจ้ะ ครับกำแพง อันนี้ขึ้นมาอยู่เทิงกำแพงนี่บ่าวนอนนา ขึ้นมาอยู่เทิงนี่นั่งร้านพี่น้องนี่ภาพมุมสูง ภาพมุมสูงกำแพง สูงนี่นี่ ไม่ใช่นี่มึง สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็ บรรยากาศรอบๆออฟฟิศนะครับเนาะครึ้มๆแน่อยู่ ว่าพายุสิเข้าว่าซั่น ลงก่อนค่อยเสียว ไปเดี๋ยวไปคุยกันอยู่ออฟฟิศเรา ลงไปคุยกันอยู่ออฟฟิศ นี่พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเฮ็ด สวัสดีคนดู666คนนะครับเข้าไปห้องก่อนพี่น้อง ฮ้อน เดี๋ยวไปเบิ่งรายชื่อกัน สวัสดีคนดู160ท่านนะครับ ขึ้นแล้ว ผู้ทาเบิ่งกับทา เบิ่งทั้งพุ่นผู้ยกก็ยก แข็งแรงบ่น้อ แข็งแรงบ่น้อ <laughs> แข็งแรงบ่น้อโดม
มาส่งดีท็อก
เออ
ดีท็อกดีท็อก
ตีทอกมาส่งเลย
แม่นแม่น แม่ให้หนูไปเลย ดีท็อกดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เต็มรถได้ป่ะนะ
ค่ะ20กำลังมากวันนี้มาหลายอยู่
ครับพี่น้องตอนนี้ของมาส่งเนาะครับของมาส่งก็ เดี๋ยวก็ต้องเช็คของก่อนนะครับเนาะจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะก็อัปเดตคร่าวๆให้ได้เบิ่ง ว่า กำแพงแล้วก็ โดมเราคืบหน้าไปฮอดไสแล้วนะครับเนาะฝนฟ้าอากาศเป็นจั่งใดจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชมครับผม จะขอตัวไปปฏิบัติหน้าที่ต่อก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพี่น้องสิเคิกสิขาดตอนเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกเนาะครับเนาะ จั่งใดก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับขอบคุณสุผู้สุคนครับผมที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ